มาขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆได้กินยอด
เฮ้
FC ตลอดเนี่ยโอ้ยเอา
FC เพิ่นใจดีครับ
หมกโมเบอร์ FC เอ้ยหมกโม
เอื้อม
อิ่มแห้งขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ FC เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
สบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ข่อยกำลังได้เมนูใหม่เมนูใหม่อันต้องขอบคุณ FC เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อกิน FC ใหม่เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นอันฝากมาให้ซื้อชิ้นเออแม่นละเยี่ยมเยี่ยมเออเดี๋ยวสิมาเบิ่งชิ้นหั่นนะข่อยก็หาขึ้นมาจากโลกานี่ก็ได้หมวกใหม่อยู่นี่หมวกทหารหมวกพ่อซื้อนี่นะโอเค นี่กันกุนหมูนี่กุนหมู
ก็มาได้ลกกา
หาก็มาจากโลกาได้นี่สวยหน้าเรียบร้อยเลยยัง
เรียบร้อยแล้วล้างแข้งล้างขาเรียบร้อย
โอ้ยรู้สึกว่าโกหกท่านผู้ชมเด้นี่เดี๋ยวสิให้อันลุงเวียงนี่ ให้ลุงเวียงนี่เราบ่ได้กินข้าวจากมื้อแหละ
10 ปลาย10 ปลายบ่ได้กินข้าวอยากข้าวแห้งเดี๋ยวนี้
<laughs> นี่กับผู้สาวพี่น้องเอ้ยผู้สาวเนี่ย
มุ่นปุ้ยเห็นบอกความเขาตำแรง
โอ้ดีดีหมุนอุ้ยปุ้ย
ดาวนะฮะก็ต้องว่าแต่ลูกก้า
หากันมาแต่โลกาบ่นาง
เชื่อนะจะพักกันคนมาหลายแล้ว
ใช่
เออ
จะไม่ตกแรงมา
จะเมื่อยเหรอเนี่ย
ปวดแขนใช่ปะเนี่ย
เจ้าให้เหรอให้ไหม
ต้องใช้ สบู่กาวนกแก้วน่ะเกือบกับสบู่ขาวในกระโต๊ะ
นี่
เขาสู้หน้าแล้วสิวเขาขึ้นแฮะ
นี่บอสซีนนะ
จักว่า
นี่พี่น้องซีน
เขาชูชิบูขาวเห็นขึ้นเด้ของ
อันนี้แม่เบี้ย
คนบริเท่า
มาแก้ได้ไหม
ผ้านะ
ผ้าน้อยนะนะไปสิได้
มีดอันด้ามไม้นะ มันเข้า
ผ้าน่ะอยู่ตารางผ้าใหญ่
คันได้กินซีนนี่ถือว่าชุดยอดอาหารของเฮือนหลังนี้ หน้าหลังเถียงหลังนี้แล้วกินข้าวอยู่เถียงหน้า
นี่ สิ้น
ซีนเพิ่นฝากเงินมาให้500 บาทพี่น้องเอ้ยโอ้ย500 600 700 800แล้ว FC เพิ่นใจดีของต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ให้กินซีนมานี่นี่กับ
ขอบใจขอบใจเนาะ
ขอบคุณเพิ่นหลายๆถ้าพ่อมาก่อน
เอาทานจะไทยนะไหม
เออกำลัง
เจ้านางยังบ่เห็นอย่างขั่วมาไว้มันเย็นเลย เจ้านางเอาทานจะไทยกับเจ้าลากก็ไปจัดการเลย
คือการเนี่ย
ขั่ว ลองขั่ว
โอ้ยไปเอาไปแล้ว
สาวน้ำเพิ่นเมื่อยแฮงนั่นน่ะ
ทานเมื่อเราไอ้เวียง
ชิ้นฉันได้นี่
ลงไปโจมเอาละกี้
นี่
พื้นนั่นได้เอาล่ะ
ฮะ
ใช่แล้วล่ะ
อาหารแซ่บบ่มื้อนี่
แซ่บแห้ง
ที่ชุดหรือบ่ว่าน่ะ
ขอบใจขอบใจตับหวานตับหวาน เฮ้ย กลืนน้ำลายเกือกๆเลยนี่
<laughs> ปุ่นคนกินปิ้งหมูดีกว่าได้ชุนนะ
กินขี้มือดีกว่าออกมาพี่
กัน เอาไก่ครับมันซีนนะค่อยเอาไก่ดีกว่าได้วะเอือบปิ้งชำลาคักๆว่ะไก่นะ ไม่ใช่นี่พี่น้องซีน
ชำระคือกัน
ไปหาล่างพักหอมดูผู้สาวเอ้ย คันผู้ใดอยากเอาไปเป็นลูกไผ่ละเผาเอาเดี๋ยวนี้เด้อพี่น้องโอเคพี่น้องโอเคนี่ค่อยก็ อยากแห้งนี่
พักนะพ่อไปซื้อมันบ่มีเดี๋ยวพ่อเอาเนาะ
อยากแห้งเตเวียง
ตะวันตะวันพี่น้อง
ลุง
ขอบคุณหลายๆเด้อ FC เด้อ
กินแบบแช่แบบนัว
เยอะ
อย่านะโตนะยัน เดือด
เอานี่ไปลาบแม่มาแล้วแม่ก็พอ
ไปเลิกกล้าชอบงวดได้ยินเสียงจมเจ็บหัวเข่าแล้วเอ้ย
อยู่ซื่อๆก็จมอยู่แล้ว
ลมเรื่องน่ะของกูเจ็บกูแล้วมันโบเก็บอีเลย
เงิน FC ได้ชื่อเนี่ย
เอฟเป็นที่เอฟ
หันเราให้เลย เราเมื่อยดิ
นี่ใช้ที่ให้แล้วพื้น
ช่วยลาบหน่อยไหม
ลุงชื่อไอ้นนท์เอาผู้โลครึ่ง ไอ้เกิดโลหนึ่ง บ่ได้บอกเขาอีก
แม่ฟัง
แต่ไอ้พิมพ์บ่ได้บอกเขา
อย่างคือบอกลองเบิ่งหน่อย
โอ้อาละมิดเจ
ฉันบอกเขาก็เอาไว้นั่นแหละ
ฮะ
ปัญญาอาละมิดจิตอะไรย่าแล้วเอาเมื่อกี้
นี่กิ๊ งานเย็น
เรือเบื่อน้ำข่าวอีนางน้อยปะ
ว่าที่หามาให้ลุงเขาว่ากิ๊
ล้นนั่น
แล้วย้อนแห้งเมื่อกี้
ล้นพัก
หิวข้าวมาเรื่อง
ไปล้น
ถือข้าวมา
เลยเดี๋ยวตอนว่า
นี่กาซีมังกรพี่น้องนี่กาพ่อมาแล้วขอบคุณ FC นะพ่อ
มาฮะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆได้กินยอด FC ตลอดเนี่ยโอ้ยเอา
FC เพิ่นใจดีครับ
ได้กินยอด FC เข้าเบิ่งเข้าติดตาม
นี่แหละคือกำลังใจให้เฮ็ดให้เฮ็ดนานะ
กำลังใจเห็ดนาก็ได้ซาได้วิทย์เอาปีนี้ พี่น้องเอ้ยถ้าเอาคู่ช้า ถอยตาม
เอาแม่เอาเข้านะแม่
เดี๋ยวซอยลาบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ไม่กินข้าวว่ามัน
กินละ
เบิ่งบักหำน้อยนี่
บอกเกินนี่จู
เลือดแบบนี้
อ๋อ
ปืนน้อยเด้อนี่
จักแต่หมอนี่บทัดได้ห้างหมอนี่ตอนเช้านี่
ครับพ่อชกข่าวไหมครับ
คือว่าแม่เกิดแล้วพ่อ
ถ้ากิน
ถ้ากินลาบ
หามาพี่ได้ไหมเอาจากคำครับมันนี่ชูแก้ว
อยาก
กินได้นี่แซ่บ
มีแห้งเห็ดดำให้ดำหน้าบ่พอบัดนี้
ตายมีแห้งช้าน้ำอ่ะ
จ้าดีได้พอ
ช้าน้ำช้าน้ำดำน้าก่อน
ได้ได้
น้ำเย็นมาพ่อ น้ำเย็นพี่น้อง เหลียวเบิ้ง
มากิน
มันเป็นน้
ล้างมือมาเอาน้องกินน้องก็ได้กินกันมามัน
แต่ป้อนข้าวแล้วท่านเอาให้กินเลย
กินโบ
ไข่งวยแบบนี้
ข้างได้
บอกอะไรนะ
เดี๋ยวเอาว่าไอ้แม่บอกได้วานเนี่ยบ่แม่ย่างกายถึงบ่ท่านบอกว่า เขาก็บ่ได้บอกแล้ว
ว่าเลือกเอาพักไว้ไปกินกับมันลาบกับนั่น
อย่ามันไกลขึ้นไปเอาก้าบอกเด้อละ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ไอ้ดูไอ้ดู ลงเอางัว
เดี๋ยวรอให้ ลุงช่วยแล้วล่ะลาบจุ๊บเจือแล้วจะกินรอเบิ่งการกินข้าวกันเลยว่าสิแทรกทำใด
บ่เอาใช่
โอเคนี่ก็ แม่ลาบแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
บัดบักโอ้ยง่ายบัก
นี่แม่กำลังทำการลาบอยู่
แซ่บชุดลาบมีหมู
กันภาษาไทยว่าก้อยเนื้อเฮ้ยบ้านข่อยสิเอิ้นว่าลาบซีน ลาบงัว
ลาบไม่ช่องแบบว่าตัวเหลืองตัวบ่
ตัวนี้
เลือด
ใส่เลือด
ขาวนะ
ตัวนั้นใช่บ่เลือด
บ่ฟ้าวกินแล้วก็หนูเจ้าว่าแม่สิลาบเลือดกินแล้วบ่
แซ่บ
พ่อเริ่มอิ่มแล้วเด้นี่นะพ่อ
เอาไปกลัว
ไปได้แล้วบาดเบิดมือแล้วจนค่ำแล้ว
ไว้บีบใส่ตะกี้ กี้เอาไปบีบน้ำใส่ในไร
แล้วจงไว้ให้บักอีน้อยพ้นแล้วมันกินอยู่แล้วลาบเนาะได้
โอ้ย มาไปละลูกขวดแม่
บ่ได้หมอได้ย้อนได้
เอาไปขวดได้ไหม
เท่านี้ อยากได้มิก
เอา
ว่าแต่ละมื้อตัวบ่ได้มีมิกว่าไปโรงเรียนถิ่มนะมิ
นี่พี่น้องเอ้ย
มีอยู่หักยืมน้ำหมู่ยืมน้ำหมู่เขียนหมอ
บ่เว้าคำขอนั้นน่ะจะให้หัวน้ำ
นี่พ่อ
ถ้าไม่
ถ้ามิกมันแลกเอามิกเข้า
แต่มิก
เป็นทดได้
ชื่ออยู่เรื่อยเนาะนะ
สืบไปสืบมา
ในถุงเฮา
ถงปึ้มนะอยู่น้ำหมกลี่เบิดพุ่นได้
พุ่นลานค่อยนะ
มันบ่หัก
ใส่ได้เฉยหลาน
บ่ได้ถือปึ้มลง ได้ย้อนได้เมื่อกี้ เอาอีกบีบอีกลูก เออมันฉลาดมันเข้าเห็นบ่
ไปกินข้าวเขาเนาะ
กินข้าวแล้วบ้านนี่กินข้าวแล้วบ้านนี่
นะตูถ้ากินน้ำอาวแล้วแต่ตู
เอาได้เข้านั่ง
นั่งจอกได้หมดพี่น้อย ได้น้ำเย็นมาไว้ให้หมู่
นี่พี่น้องไอ้ การกินก็ สิแชบแน่น้อยหนึ่งแล้วบัดหรือหลายแห้ง
หลายแห้ง
เคียงอยู่ที่
ไปมาบ้านนี่มาเตอ มามามา
เอาไปทางนั้น
ไว้นบผ้าก่อนนบผ้าก่อน
เอาไป
ในตับหวานพี่น้อง
ตับหวาน ตักชมตักหวานข่อยบ่ชอบตับ มันก็ลาบอีก
นี่ผักขี้นินเนี่ย ผักขี้นินบ่ได้ฮักไปเอื้อแก้วในตลาด ไปบ้านนี้ก่อนเรา ลาบ
เป็นอะไรอันแบบ
ผู้บ่นั่งถุงอันนั้นมันเป็นเป็ด
กินคู่มือก็ได้บ่พอชิ้นนี่
กินกูมื้อก็มื้อนึงชามคาบกินขึ้นเบิด กูคาบก็
บ่มีเงินซื้อบ่ได้เด้
ก็ได้มีเงินซื้อนะ
คำพันก็กินดิบเพื่อนนะ
หมูก้อยปลาแล้วแม่นเฮ็ดนั่งลิ้นอยู่
ผู้ชาวไง
เฮ็ดบ่ทันอยากเข้า
คุณหมู
เข้าและ
นับไปเลย
โอ้เยี่ยม
เข้าและ
ดำแล้วคุณหมู
คุณหมูนั่น
ปลาดำนา
เฮ้ยมาแม่เฮ้ย
อ้าว
เอาเลยเอาเลย
เฮ็ดหยัง
มาเลิกกินหน่อย
แกงเฮ็ดเพาะแกงรุ่นบ่ได้จริง
นี่พี่น้อง ซกเล็กซกเล็ก
ดังเลย
น้ำลายแตกครบๆติ
ปล่อยรถบ่อีรถแล้วมันบ่ไปแล้วก็ผูกหมู่บ่เลย
ค่อยก็จะกินคือกันพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้จับกล้อง
มันจ่อยแฮงมันเลี้ยงลูกลูกมันใหญ่แฮงเลย
เดี๋ยวก็กินอิ่มก็เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายอีก
มันกินนม
ใช่กินให้
จังใดก็ฝากกดติดตามคือเก่ายังบ่ได้จบคลิป
เฮ้ยห้องเหรอ
มันกว่าหาก็เกิดมันน่ะแบบนี้
ค่อยก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
มัน บัดแดดลวก
แต่ว่าเพิ่นยังบ่อิ่มอยู่
หมกโมเบอร์ ซีเลยหมกโม
เอื้อม
ผักแตงโม
กี้
ไว้
ขอบคุณ FC แน่
อายขึ้นมาจนหน้าดึงอีกอ่ะบ่ทัน
ขอบคุณเอครับ
บ่ทัน
อ่า
คำข่าวบักง่ายบักง่ายอ้างเป็นพูดยาปลาข้าว
ควายเอาที่ตัวลงไปไว้ใส่ทางตรงแล้ว
เอาเบ่ง
ยังอยู่ในห้อง
กินมังโม่พ่อพี่น้องเอ้ยมังโม่นี่ราคาบ่แพง
นะครับเนาะ
หลายปวดหลายฮะ
นี่
ไปแล้วเอาเงินมา
อาน้ำนะคั่วกินอาน้ำนะ
งอนี่เก่งย่าง
เฮ้ยเจ้าคือบ่กินดิบ
ขึ้นแบบเรื่องหมู
ฮะ ปากบ่ได้พี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้งว่ะ
มันคือซ้ำมานะโอ้ย
ปากบ่ได้
ว่ามา
สัญญา
วันนี้มันห่วง
กินเฮ็ดพ่อเฒ่าพ่อมันนะพี่น้อง เฮ็ดพ่อเฒ่า อะไรกันขั่วซีน
อย่าลงทุ่งลงกลาง
ลงเลย
มากินข้าวเด้อ
เบิ่งต้องหายากแล้วก้อนใหญ่ครับ
มันเล่นของเล่นอยู่เตียง
ก็มีให้กว่าน้องไป
กิน
แซ่บ
นะ
ข้าวกับซีน
แซ่บอยู่ป่ะเจ้าเนาะ
นะ
ไปต้องง่ายง่าย
แซบน้อยหนึ่ง
ก้อนกี่ทางให้ของยาวบ่ทันหมูบเลย
ง่ายง่าย
ผมถึงแล้ว น้ำบ่ทันแช่เลย
แซ่บ
น้ำให้ใจกันเนี่ย
อย่างมันง่ายดอก อย่างง่ายไทยง่ายอยู่แล้วก็สังเกตแล้ว
กินแล้วก็เตรียมสิลงดำหน้าพี่น้องเอ้ย
แบบนี้แล้วกี้มีเขตทางถึงนี่ครับบ่
ใครครับ
กะสิมีแต่คลิปแบบนี้แหละคลิปกินข้าวกินน้ำแล้วก็คลิปดำให้ดำหน้าพี่น้องเอ้ย
ดำ ลำจะข้าน้ำฮอด น้ำ แบบเขาไถวงออกวงออกได้หลายเติบ
แบบบ่แม่นว่า
อย่างยาว
สิมีคลิปอื่นๆอันอื่นได้มัน
ยังแต่ทางถึงนาปนีนั่นน่ะทางนี้นั่นน่ะ
ยามหน้าเวียกเด้ป้าบ่ได้ป้าให้ป้าหน้าบ่ได้
อย่ามัน
เอาแบบนะ
โยบัดน้ำสูงขึ้นแล้วเขา
ยังไงก็ได้ แล้ว
เอา
ก็
เมื่อ
แบบปีนั่นมะ
คอมเมนต์เขาอย่างกันกินอาจจะบ่ได้ตอบเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
บัดแช่น้ำกุ๊กเข่าใหญ่เขาแช่น้ำได้แล้ว มันจะท่วมไว้กี่ไรเรื่องไทยสบายแล้วบ่
เมื่อยแห้งอหลีเมื่อละนอนรับแจบแห้ง เมื่อละมันบ่มีเวลาแห้ง
อันนั้นดำพร้อมกันเฮกเต็กคาดบ่ได้ทางนั้นเพราะว่า
จังได้ก็ขอบคุณที่คอมเมนต์
เขาเปล่งน้ำลงนี่เนาะ
เข้ามาเด้อพี่น้อง
ทางถึงมันไปบุกอีก
ขอบคุณที่
กันเขาคาดน้ำลายไปถึงลุ่มไปลายโพด
ขอบใจที่อัน กดไลค์กดติดตาม อันนั้นแหละ
เว้างานหลายบ่ได้แล้วเว้ากับกองเว้าเข่งๆแล้วเว้า
บ่ยานนะเด้เบ่งแหงเนาะพี่ คุณบักกี้น้อยมากินนั่นแหละ
1.8 ล้าน 3.8 ล้าน ถามเมียด้วยมันขายบ่ มันบอก
กินผู้เดียวอันนี้เพิ่นบ่กินดิบนะหมู่เพิ่นกินผู้เดียว
อ๋อว่า จำเอาได้แล้วมาซื้อแล้วมาได้แล้วนะ ถ้าบอกห้ามเบิ่งก่อนแล้วทำเขาหังหังนี่ได้ มาแล้วมันได้แล้ว
มาแล้วก็เอาละ
ถ้าว่าบ่มาเบิ่งก็ได้ มาก็บ่ได้
เรามาเบิ่งงบเพียงตัวแรกรอดเสื้อ
เฮ้
เจ้าไปเบิ่งเจ้าไปฮะ
ย
มันบ่เป็นตาเป็นมาเบิ่งเองของเขาโทรมาทางได้กันเนาะ
เรามาเบิ่งแล้วเราก็เอาแหละ
มาสิเอาเพีย
กินของแซบได้นี่กินของแซบ
เอามันบ่ได้ราคา ลำซีนมัน
มันชื่อไปขายเนาะ
ขายไว้ตั้งเลือดตั้งมีทาง
ตั้งเข้ากินไผ่กันนะแซบแห้ง
พอแล้วบาทกินแล้ว
โอ้
ย่างบ่ได้
เอากินเอง
อีแม่งอะไรเวียงเจ้านะ
อิ่มแห้งขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ FC เอ้ย
ขอบคุณค่ะนะ ขอบคุณหลายๆเพราะได้ไม่แห้งยาก
นี่ครับ
ขอบคุณที่ให้ต่อชีวิตในจังหน่อย
ได้กินชิ้นแซบต่อชีวิตบ่ เจ้าได้
แต่หน่อไม้เรียบร้อย
บ่เฮาว่า
ข่อยก็ขอบคุณหลายๆคือกันแต่ว่า
ตัวนี้นะ
แสบอยู่ แสบอยู่ซ้ำนี่
ให้เราบ่ได้แกงเลย
แต่ละคน
เสียบชิ้นน่ะ
จังได้ก็
บ่ใช่อันนั้น
ขอบคุณ FC อีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าโอเคบ๊ายบาย